อย่านะ มึงอย่านะ
กินลูกไหนดีกว่า
เออวันนี้เป็นวาไรตี้ทอล์กโชว์กินลูกไหน
กินลูกไหน
อืม เมื่อวานผมไป สมัครสวมาครับอืมเป็นสมัครสว
ฮะ เหรอ
เชิญตามสบายค่ะมึงจะให้กูโปรโมทหรือเปล่าก่อน <laughs> คุณสมบัติอะไรที่มึงไปสมัครนั่นน่ะอืมโอเคได้ตามสบายจ้ะมันเป็นเสรีภาพ
โอ้
การเมืองถ้าเรามีคุณสมบัติ
อืม
นะคะถ้าเกิดเราเนี่ยไม่ติดคุกแล้วก็ไม่ติดอยู่ชั้นสิบสี่แล้วเราไม่ได้หนีไปสิบเจ็ดปีแล้วเราไม่เปื่อยยุ่ย เอส เอ็น เอ็น
อืม
แล้วเราไม่อายุมากไม่แก่เรายังสามารถที่จะบริหารงานช่วยเหลือประเทศชาติได้อะไร something ก็สามารถไปสมัครสวได้ค่ะและสำคัญคุณสมบัติของสวก็คือว่าคุณจะต้องนะคะไม่เป็นสมาชิกพรรคการเมืองค่ะลาออกวันนี้สมัครวันหน้าค่ะนอกจากนั้นแล้วถ้าเกิดคุณจะสมัครสวคุณจะต้องไม่เคยเป็นกรรมการบริหารพรรคนานเกินห้าปีค่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครก็ตามที่เป็นคุณสมบัติประเภทเป็นกรรมการบริหารพรรคห้าปีมึงไม่มีคุณสมบัติในการสมัครค่ะสรุปเลยก็คือว่าคุณสมบัติของการสมัครสวก็คือว่าคุณจะต้องเป็นคนที่แบบว่าอย่างเงี้ยตูนคือแบบเป็นคนแบบว่าเป็นเหมือนตูนเงี้ยเป็นคนแบบว่า หวังดีต่อประเทศชาติฉลาดนิดหน่อยหน้าตาก็ไม่น้อยหน้าใครไปวัดไปวาได้และขณะเดียวกันสามารถในการที่จะแบกบ้านแบกเมืองโดยที่จะดูแลคุณสมบัติขององค์กรอิสระต่างๆได้และสามารถดูแลกฎหมายกัดเกลาต่างๆได้และมีความรู้ค่อนข้างที่จะพอสมควรพอสังเขปและก็ไม่ขัดกฎหมายรัฐธรรมนูญใดๆเลยสามารถที่จะเป็นคนที่ไม่ขัดกับชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ในประเทศได้และเป็นคุณสมบัติที่ว่าสูงวัยพอสมควรมี
อืม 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 สวย
สูงวัยเพราะว่าเพราะว่าต้องมีคุณวุฒิ
สวไง เออต้องมีคุณวุฒิ
อ่า มีคุณวุฒิเพราะว่าถ้าเกิดไม่มีคุณวุฒิมึงก็จะเป็นลักษณะเหมือนแบบเด็กกะโหลกกะลา
อืม
เข้าไปในสภาเสร็จแล้วมึงก็ยกมือตามฝักถั่วเพราะฉะนั้นโดยสรุปแล้วก็คุณสมบัติของตูนสามารถสมัครสวได้ค่ะ
เออ โอเค คือการที่ มีคุณวุฒิมันก็ต้องมีวัยวุฒินิดนึงอะเนาะ
ลูกไหน
<laughs> ยุคไหน
ลูกไหนไหมล่ะ
ด็อกเตอร์ไม่ด็อกเตอร์ไม่สมัครเหรอคะ
วาระ ด็อกเตอร์คุณสมบัติไม่ครบค่ะอันเนื่องมาจากว่าด็อกเตอร์เป็นกรรมการบริหารพรรคมาไม่เกินห้าปีค่ะและที่สำคัญก็คือต่อให้คุณสมบัติครบก็ไม่มีคนรู้สึกอยากจะสมัครค่ะ
อื ม <laughs>
ทำไมคะเพราะว่าอยากจะนั่งกินลูกไหน ชิวๆอะไรทำไมแล้วก็ชิวๆค่ะนะคะอยากจะมีชีวิตที่กินลูกไหนชิวๆค่ะ
เออ
โอเคนะคะ
อยากให้ด็อกเตอร์สมัครมากเลยเก่งคุณสมคุณสมคุณสมบัติพร้อมหายาก
คนเลือกอ่ะ คนเลือกอ่ะ เป็นแสน
อืม
แต่คนไม่เลือกเป็นล้าน
คนเลือก คนเลือกเป็นล้าน
คนรักอ่ะ
เออ
ดร.มัลลิกาเนี่ย คนรักเป็นหมื่น คนเกลียด มึงต่อดิมุก
เป็นล้าน
คนเกลียดเป็นล้าน มึงอย่ามาล่อให้กูไปตัดกิเลสกับดักกูไม่ลงสมัครหรอก
เออ เราไม่ติดกับ
เออ
เออ เออมีคนบอกว่าหนูเลือกหนูเลือกนี่ไง
สวมีสิทธิ์
นี่ไงคนเลือกเป็นแสนเนี่ยคนเกลียดเป็นล้าน
เธอเป็นหนึ่งในแสนเธอไม่ใช่หนึ่งในล้าน
เออ
สวัสดีค่ะดรคนสวยขอบใจ มีคนบอกน่ารักทั้งคู่อีตูนมันน่ารักตรงไหน
ตรงไหนก่อนตรงไหนตรงไหน
ตรงตรงไหนก่อน
ตรงไหนก่อน ตรงไหนบอก
ฉัน ฉันสวยเนี่ยใช่แต่ตูนอ่ะเขาน่ารักตรงไหน
เออ ตรงไหนก่อน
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 หน้าผากก็ล้าน
ทุกตรงทุกตรงนางบอกทุกตรง
ตรงไหน ตรงไหนก่อน
เออข้าวข้าวว่าไงเอ้ยเราไม่พูดเรื่องการเมืองวันนี้
ไม่พูดเรื่องข้าวสิ
โอ้
ไม่พูดเรื่องข้าว ไม่พูดเรื่องข้าวเพราะพูดไปแล้วตั้งสี่วัน ไม่พูดเรื่องข้าวนะนะนะไม่พูดเรื่องข้าว แต่ปกติแถวบ้านเนี่ยกินข้าวสิบปีเหรอ
ไม่กิน
เออมึงบ้าหรือเปล่า
เธอบ้านข้าวบ้านเราอ่ะซาวแค่สองน้ำก็พอแล้ว
ไอ้นี่แดกตั้งสิบห้าน้ำ
สิบห้าน้ำเธอจะบ้าเหรอ
ไม่ใช่สิบสิบห้าน้ำอัลฟาอัลฟาอะไรนะ
สิบห้า อัลฟาท็อกซิน
อัลฟาท็อกซินยังหมดหรือไม่หมดเอออัลฟาท็อกซินเชื้อรานั่นคือสารก่อมะเร็งนะ
เชื้อรา ใช่
มึงจะเชื่อภูมิธรรมมึงก็เชื่อแต่กูอะเชื่ออาจารย์เคมีของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์
ใช่
อาจารย์ชื่ออะไรนะ อาจารย์เคมีอาจารย์ออส
อาจารย์ออสอาจารย์ออสอาจารย์ออสเออ
มึงจะเชื่อมึงจะเชื่อถ้ามึงจะเชื่ออ้วนภูมิธรรมมึงเชื่ออ้วนมึงก็เชื่อแต่กูเชื่อออส
เออ
เออประชาใครก็ตามไอ้พวกเสื้อแดงจะเชื่ออ้วนจงเชื่อแต่ดรมาริกาเชื่อออส
เออ
ออสไหนวะออสนักวิชานักวิชาการอาจารย์เคมีของมหาลัยเกษตรศาสตร์
เออ
ใช่ไหมเออ อาจารย์ออสบอกว่ากินไม่ได้ใครก็ห้ามกินทหารก็ห้ามกินประชาชนก็ห้ามกินรัฐมนตรีก็ห้ามกินสสก็ห้ามกิน
ไม่
นายกก็ห้ามกินใครก็ห้ามกินมึงกินไม่ได้
ไม่ตัก
มันสิบปีแล้ว
ตรรกะง่ายๆเลยสิบปีอ่ะใครจะไป ของค้างสิบปีใครจะกินเอา
เนี่ยกูขอด่าหน่อยเถอะอีตูนไหนๆก็ไหนๆละ
เออ เออเออเออ
มันมีพิธีกรชื่อคนหนึ่งชื่ออีอัน
ฮะ
ช่างมันเถอะมันชื่ออะไรแต่ว่าเอออีอัน
เออ
อืมไออีอันพิธีกรคนหนึ่งแม่งแบบพูดมาเฮ้ยอย่างนั้นอย่างนี้เออแบบว่าอะไรนะกูอยากจะเปิดเปิดขึ้นมาจริงๆเลยบอกว่า ทำไมล่ะอย่างนั้นอย่างนี้โอ้ อีกลวงเลยมึงอยากจะเปลี่ยนชื่ออันไปเป็นชื่อกลวงดรมาริกาจะบอกให้นะข้อที่หนึ่ง ไอ้ข้าวสิบปีเนี่ยเพราะว่าล็อตเนี้ยมันเป็นล็อตที่มีการประมูลมาประมาณ สี่ห้า ครั้งแล้วคนไม่เอามาเอาข้าว
อืม
พอคนไม่มาเอาข้าวเนี่ยพอมันสิบปีสิบเอ็ดปีเนี่ยมึงต้องจำแนกและแจกมึงต้องจำแนกแล้วก็จ่ายเป็นข้าวเพื่ออย่างอื่นแล้วมันไม่ใช่ข้าวเพื่อคนกินอันนี้ข้อที่หนึ่งส่วนข้อที่สองโครงการจำนำข้าวเนี่ย นะเอาข้าวไว้ในยุ้งในสต็อกในโรงสีฝากไว้ surveyor ไอคนที่โดนฝากข้าวเนี่ยมันได้ตังค์ไปหมดแล้วโรงสีที่โดนเป็นที่ฝากข้าวมันก็ได้ตังค์ไปหมดแล้วไอคนที่ลมมอดไปประมาณสิบปีมันก็ได้ตังค์ไปหมดแล้วไอ surveyor ที่ไปตรวจสอบมันก็ได้ตังค์ไปหมดแล้วเข้าใจหรือยัง
อืม อืม
ตังค์พวกนั้นคือภาษีประชาชนและภาษีของทุกคนนั่นแหละเพราะฉะนั้นโดยสรุปเลยก็คือว่าในระยะเวลาประมาณสิบปีเนี่ยรัฐบาลชุดต่อมาเนี่ยประมาณสองรัฐบาลก็คือรัฐบาลพลเอกประยุทธ์และรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ คือพลเอกประยุทธ์ตอนปฏิวัติกับพลเอกประยุทธ์ตอนเลือกตั้งแปดปีรวมกันเนี่ยเขามีการประมูลข้าวไปไม่รู้กี่ล็อตต่อกี่ล็อตกี่ล็อตใครเขากลับเลยควายเขาไม่ได้เก็บ อันไหนที่เคลียร์คดีเสร็จเขาก็เอาไปประมูลอันไหนที่เคลียร์คดีเสร็จเขาไปประมูลแต่การประมูลก็คือว่าเขายึดหลักตรงที่ว่าประมูลออกไปแล้วก็เอาไปทำอะไรก็เอาไปแต่ขณะเดียวกันเขาไม่เออเลอเกิดกอยการที่ไม่เออเกิดเกิดกอยก็คือเพื่อไม่ให้เสียคุณภาพข้าวเพื่อไม่ให้เสียชื่อเสียงของข้าวเพื่อไม่ให้เสียตลาดข้าวในระดับโลก
อืม อืม
ปัจจุบันนี้เนี่ยยิ่งย้วยเนี่ยทำให้ข้าวเนี่ยอันดับหนึ่งตกมาอันดับสามและถ้าเกิดมึงประกาศและประมูลไปแล้วบอกว่าข้าวที่หมาควรกินข้าวที่หมูควรกินแต่มึงให้เอาคนแอฟริกากินเนี่ยถ้าเกิดมึงพูดไปแบบนี้เนี่ยคำถามก็คือว่าตลาดข้าวประเทศไทยมึงจะไปไหนของโลกก่อนมึงจะไปที่ไหนของโลกโดยสรุปเลยก็คือข้าวมันก็จะเสียหายทั้งระบบทั้งระบบเลย ใช่ไหมคะโดยสรุปเขาก็ประมูลกันไปจนจากที่มีจำนวนทั้งสิ้นประมาณ หนึ่งจุดแปด ล้านล้านตันตอนนี้เหลือแค่ประมาณ หนึ่งจุดห้า หมื่นตันเขาประมูลกันหมดแล้วไอ้ควาย อีอัน ไม่อยากจะพูดชื่อจริงมัน เออ อีอันกระเทยอ่ะ เกลียดมันนึงคือโดยสรุปเลยก็คือว่าความรู้ก็ไม่มีความวิชาการก็ไม่มีความแล้วไปมึงแบกอย่างเดียวมึงจะแบกตุ้งติ้งจนสดิ้งเงินสดิ้งทองไม่ได้นะมึงจะแดกตระกูลแช่อวยเพราะว่าแช่อวยเนี่ยไปช่วยเหลือตระกูลมึงแล้วมึงก็ต้องแบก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 มึงเนี่ยจะช่วยเหลือตระกูลแซ่อวยจนชาตินี้และชาติหน้าและชาติไหนไม่ได้นะเพราะฉะนั้นเนี่ย นะไอพิธีกรแซ่อั้นเนี่ยมึงหยุดพูดมึงพูดโดยที่ไม่มีวิชาไม่มีความรู้ไม่มีความหมายเลยเลยตัดกลับมาสรุปเลยก็คือว่า กรณีของข้าวเนี่ย นะ มันเป็นกรณีที่ว่า เขาประมูลมาเรื่อยๆแหละอันไหนที่มันเคลียร์คดีเสร็จเขาก็ประมูลประมูลเขาไม่ได้เก็บค่ะ เขาไม่ได้เก็บแต่ล็อตนี้เป็นล็อตสุดท้ายแล้วบังเอิญว่าเป็นล็อตที่ครบสิบปี สิบเอ็ดปีด้วย ล็อตนี้เป็นล็อตสุดท้ายถ้ามึงมีการประมูลออกไปง่ายๆมันก็ไม่เออกระเริกเกิกกอยแต่เป็นเพราะรัฐบาลของเศรษฐีแซ่ แซ่แซ่อวย รัฐบาลของเศรษฐีแซ่อวยเจตนาในการที่จะเอายิ่งย้วยกลับบ้านก็เลยจัดโปรโมชั่น ทำโครงการให้รัฐมนตรีไปนั่งแดกข้าวโชว์สองรอบมันก็เลยทั้งเออกระเริกเกิกกลอยแล้วทั้งเป็นเรื่องที่ฝรั่งมังค่าเลยรู้หมดแอฟริกาก็เห็นว่ามึงเนี่ยเอาข้าวสิบปีลมมอดประมาณเจ็ดสิบสองครั้งไปให้เขากินและจะเอาไปขายประเทศเขาเขาก็มีความรู้สึกว่าชะงักและ
อืม อืม
ทำไมเขาจะต้องไปสะสมสารอัลฟาท็อกซินทำไมเขาจะต้องไปสะสมสารที่จะต้องก่อมะเร็งชีวิตเท่าชีวิต ชีวิตของลูกเทวดาชีวิตของเทวดาชีวิตของเศรษฐีทวีไส้ ชีวิตของใครต่อใครเท่ากันกับชีวิตของแอฟริกันเช่นกันเข้ากันกับชีวิตของคนอื่นเช่นกันและเท่ากันของชีวิตทหารเกณฑ์และทหารในค่ายทุกชีวิตเท่ากันเพราะฉะนั้น คุณไม่มีสิทธิ์ในการที่จะเอาอัลฟาท็อกซินไปตายผ่อนส่งให้กับประชาชนประชากรของโลก ซึ่งตรงนี้ที่เขาพูดกันคือตรงนี้ และทีนี้คำถามบอกว่าและที่ผ่านมาเขาไม่ได้กักไว้เพื่อที่จะเอามาขายตอนนี้คนที่กักคือภูมิธรรมเวชยชัยเขาจะประมูลตั้งแต่ต้นปีแต่กักไว้ มึงไปถามภูมิธรรมสิว่ามึงเบรกไว้ทำไมเขาจะประมูลตั้งแต่ต้นปีแล้ว มึงกักไว้ทำไม รัฐบาลมึงหรือเปล่าที่กักไว้เนี่ยกักเพื่ออะไรกักรออะไร
เออ
มึงกักไว้ไม่ประมูลไปอย่างเงียบๆเนี่ยมึงกักไว้เพื่อรออะไรก่อน ตรงนี้ต้องไปถามภูมิธรรมเวชยชัยว่ากักไหมทำไมเข้าใจที่พูดนี้ไหม ทีนี้ฉันเนี่ย ก็ไม่ได้อยากไปยุ่งเหยิงหรอกนะแต่มีความรู้สึกว่าใครก็ตามที่พูดโดยที่ไม่มีภูมิความรู้พูดโดยที่มีกฎไม่รองรับทางกฎหมายเนี่ยฉันว่ามันไม่ควรจะพูดหรอกคุณพูดเอามันอย่างเดียวไม่ได้นะ โดยที่ไม่มีข้อมูลอ่ะใช่ไหมอ่ะ
มีคนบอกว่าเอาไปเลี้ยงหมายังห่วงหมาเลยค่ะ
เออนั่นแหละ ใช่ไหม คุณกักไว้เพื่อคุณสร้างภาพสร้างภาพเพื่อที่จะล้างผิดให้กับยิ่งย้วย
อืม
แล้วคุณมีเป้าหมายก็คือว่าหลังจากเอาทักซวยเนี่ยกลับมาประเทศแล้วคุณก็มีเป้าหมายที่จะเอายิ่งย้วยเนี่ยกลับมาประเทศภารกิจของรัฐบาลคุณตั้งแต่ตั้งรัฐบาลได้อะเป็นที่เรื่องที่น่าเจ็บใจไหมล่ะพิธาไม่ได้เป็นนายก คุณสามารถในการที่จะให้พวกสวไปโหวตให้คุณเป็นนายกได้แล้วคุณจัดตั้งรัฐบาลได้ แทนที่จะต้องมาทำอะไรที่มันมีความหมายกับประชาชนปรากฏว่าไปเอาทักษิณกลับบ้านและเอายิ่งย้วยกลับบ้านสองภารกิจหลักเท่านั้นที่คุณตั้งรัฐบาลแล้วคุณจะทำอ่ะมันใช่หรือเปล่าล่ะมันน่าเจ็บใจไหมล่ะจบเราไม่อยากจะพูดเรื่องการเมือง ฉันกำลังคุยเรื่องลูกไหนอยู่
เออ แล้วลูกไหน เขาบอกว่าแล้วลูกไหนอะคะ
ลูกนี้อะ ยามบุญมากาไก่กลายเป็นหงส์
เออ
ยามบุญหลงหงส์ก็เป็นกาหน้าฉงน
เออ
ยามบุญมานั้นหมูหมาก็กลายเป็นคนยามบุญหล่นคนนอนไม่หลับก็มารวมตัวกันที่
เออ
TikTok ดรมัลลิกา
<laughs> เออ
ไม่ว่าจะเป็นสวที่กำลังจะปลดเกษียณประมาณสองร้อยห้าสิบคนส่วนใหญ่เป็นคนที่นอนไม่หลับเพราะว่าแบกบ้านแบกเมืองห่วงบ้านห่วงเมืองแม้ว่าจะเป็นสวมาห้าปีแต่ก็มีความเป็นห่วงบ้านห่วงเม
<laughs> เอือ
อง แม้ว่าจะอายุเยอะแต่ก็มีความเป็นห่วงห่วงลูกห่วงหลานไม่ห่วงบ้านห่วงเมือง
เออ